ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เมืองหลวง วันนี้มีคนผู้หนึ่งมาที่จวนอ๋องสู้เดินด้วยท่าทางกระโผลกกระเพลกเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งผมเผ้ายุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิงปิดคลุมใบหน้ามิดชิดมีสภาพเหมือนถูกโจรปล้นมาอย่างไรอย่างนั้น ประตูจวนอ๋องสู้ไม่ใช่ใครนึกจะเข้าก็สามารถเข้าไปได้ง่ายๆคนผู้นั้นเพิ่งไปถึงขั้นบันไดก็ถูกหยุดไว้ทันทีเสียงคนร้องตะโกนถามเขาดังขึ้นว่าเจ้ามาหาใคร ไม่สำคัญว่าเสื้อผ้าจะขาดรุ่งริ่งแค่ไหนผมเผ้ายุ่งเหยิงหรือปิดหน้าปิดตาจนมิดก็ไม่สำคัญแต่พอมองเห็นสองมือที่ว่างเปล่าคู่นั้นกระทั่งของขวัญสักชิ้นก็ไม่มีมาก็คิดจะก้าวขาเข้ามาในจวนอ๋องสู้แล้วอย่างนั้นหรือ ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ดูถูกคนที่สุดในเป่ยถังเลยเชียวนะจะบอกให้ อย่างน้อยพกหมั่นโถมาสักสองลูกก็ยังดี จากนั้นก็เห็นคนที่มาพลิกผ้าที่คลุมส่วนผมลงเผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลาตามแบบฉบับชาวเป่ยถังกระทั่งข้าก็ไม่รู้จักกันแล้วหรือ คนเฝ้าประตูคือตาเฒ่าองครักษ์เงาดำเมื่อเห็นเขาในสภาพนี้ก็ตกใจจนผงะนายท่านนี่ท่านถูกปล้นมาอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสิเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครกล้าปล้นเขาหรือต่อให้มีคนตาบอดอย่างที่ว่ามาจริงๆก็เป็นไปไม่ได้ที่การปล้นนั้นจะประสบความสำเร็จ นี่ท่านยังบาดเจ็บด้วยหรือมียอดฝีมือที่ไหนทำร้ายท่านหรือไรองครักษ์เงาดำเดินตามเข้าไปปากก็ถามไถ่ไม่หยุด อ๋องชินเฟิงอันบกโบกมือไม่สำคัญที่สำคัญคือพวกเราจะได้ดื่มเหล้ากันอีกแล้ว จริงหรือท่านร่ำรวยแล้วองครักษ์เงาดำดีใจสุดขีดร้องตะโกนทันทีว่านายท่านกลับมาแล้ว คืนนี้ดื่มเหล้ากินเนื้ออย่างกัน ชายชราชุดดำก้าวเท้าออกมาข้างหน้าแสดงความเคารพตามพิธีการสูงสุดต่อท่านอ๋องที่เวลานี้มีสภาพดั่งชายเร่ร่อนก็ไม่ปานมีมือหลายคู่ยื่นออกมาแล้วพากันอุ้มเขาเข้าไปข้างใน ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงได้รับบาดเจ็บกับเหตุผลที่ว่าทำไมจะได้กินเหล้ากินเนื้ออย่างนั้นไม่มีใครถามอีกกระบวนการไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือผลลัพธ์ต่างหาก หลังจากนำเหล้าออกมากว่ายี่สิบไหได้เห็นอ๋องชินเฟิงอันหยิบขวดโหลออกมาใบหนึ่งหยิบยาเม็ดออกมาหลายเม็ดบีเม็ดยาหนึ่งเม็ดออกเป็นชิ้นเล็กๆ สามสี่ ชิ้นแล้วใส่ลงในเหล้า ยาห้าเม็ดสามารถใส่ในไหเหล้ายี่สิบไหได้พอดิบพอดี ก่อนหน้านี้เขาเคยพูดไว้ว่ายานี้ล้ำค่ามากกินแล้วสามารถเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงยืดอายุได้ หลังจากแบ่งเรียบร้อยแล้ว เขายังไม่ให้ดื่มตอนนี้ต้องเก็บไว้ตอนทำเนื้ออย่างคืนนี้ถึงค่อยเอาออกมาดื่มกัน ทันทีที่อ๋องชินเฟิงอันพูดจบพระชายาชินเฟิงอันก็มาถึงหน้าประตูพอดีเมื่อเห็นเขาในสภาพนี้นางก็รู้สึกทุกข์ใจอย่างยิ่งรีบยื่นมือออกไปช่วยพยุงเขาไปเถอะเดี๋ยวข้าจะปรนนิบัติท่านเอง ข้าเห็นว่าใส่ยาลงไปตั้งห้าเม็ดทำไมครั้งนี้ถึงได้มีเยอะขนาดนี้ล่ะ ไม่ใช่แค่ห้าเม็ดนะ แต่ยังมีอีกหลายเม็ดเลยเชียวละวันหลังเจ้าหั่นแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาให้จักจันกินอ๋องชินเฟิงอันยกขวดโหลขึ้นพูดด้วยสีหน้าชื่นบานประดุจต้องสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิเลยทีเดียว เยอะขนาดนี้เชียวพระชายาตกใจไม่ใช่ว่าเจ้าไปขโมยของใครเขามาหรอกนะ ไม่ใช่เขาให้ข้ามาต่างหากจะเป็นจะตายก็จะให้ไม่เอาก็ไม่ได้จอมสวรรค์ช่างโปรดปรานข้าจริงๆเลยต่อไปเจ้าช่วยเตรียมพวกผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นทั้งหลายอย่างเช่นมันเทศเผือกผักแห้งอะไรพวกนั้นไว้หน่อย เราจะได้มอบเป็นสินน้ำใจให้เขาได้แต่ไปเอายาของเขามาเปล่าๆตลอดเลย ในใจข้ารู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้นะอ๋องชินเฟิงอันถอนหายใจเฮือก ได้อย่างอื่นเราไม่มี แต่ถ้ามันเทศน่าจะมีพอ หรือไม่เราก็เอามันเทศมาตากแห้งดีหรือไม่อย่างไรเรามีกำลังคนเพียงพออยู่แล้วปล่อยให้เกียจคร้านงานการทุกวี่วันแล้วก็คั่วเม็ดแตงโมสักสองสามช่างเราให้ของแทนน้ำใจเหล่านี้วันหลังถ้าเขาให้ยาพวกเราอีกพวกเราจะได้ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ อ๋องชินเฟิงอันขมวดคิ้วพลางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ถูกนะนี่ถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน เพราะถึงอย่างไรสำหรับเขาแล้วยาเม็ดเหล่านี้ก็เหมือนกับมันเทศตากแห้งของพวกเราหาที่ไหนก็ได้ทุกเมื่อ สองคนสามีภรรยารู้สึกสบายใจขึ้นมาทันทีกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจัดการอาการบาดเจ็บให้เรียบร้อยด้วยความยากจะตัดใจกินยาเม็ดเหล่านี้จึงเหลือไว้ให้พวกเขาตอนนี้ร่างกายของเขานับว่ายังแข็งแรงดีต่อให้ไม่ได้กินยาผ่านไปสักระยะก็สามารถฟื้นตัวได้แล้ว คืนนี้จวนอ๋องสู้จัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่กินดื่มเต็มที่จนถึงดึกดื่นค่อนคืนก่อนที่ทุกคนจะกลับห้องไปนอนหลับในสภาพเมาแอ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยสอง อาการของยายชิวยังอยู่ภายในการควบคุมแต่ตามที่หยวนชิงหลิงพูดไว้ก่อนหน้านี้เมื่อไหร่ที่โรคนี้มันกลับมากำเริบอีกก็คงต้องขึ้นอยู่กับว่า เวลาที่เหลือจะยาวหรือสั้นเท่านั้นแล้ว ดังนั้นหลังจากดื่มเหล้าเสร็จพระชายาก็หยิบยาเข้าไปมอบให้ยายชิวกิน ยานี้นางไม่ได้ให้มากมายนักแค่หั่นเป็นผงเล็กๆแล้วเอาไปผสมน้ำร้อนจากนั้นค่อยเอาให้นางกิน หลังจากกินยาเข้าไปไม่นานยายชิวก็พูดด้วยความประหลาดใจว่ายานี้ได้ผลดีเหลือเกินข้ารู้สึกว่าทั้งขาทั้งเท้าขยับได้คล่องแคล่วขึ้นมาก อึดใจเดียวก็รู้สึกมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาเลย พรุ่งนี้ข้าตื่นขึ้นมาก็สามารถทำอาหารเช้าให้กับทุกคนได้แล้วล่ะ เจ้าไม่ต้องทรมานตัวเองขนาดนั้นหรอกดูแลตัวเองดีๆทำอาหารมาตลอดชีวิตแล้วยังไม่พออีกหรือถึงเวลาที่พวกเขาต้องดูแลปรนนิบัติเจ้าบ้างแล้วพระชายาพูดอย่างโกรธเคือง ได้ทำอาหารให้พวกเขากินไปตลอดชีวิตก็ดีนะ พวกเราอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิตแล้วข้าไม่ได้แต่งงานพวกเขาก็ไม่ได้แต่งเหมือนกันอย่างไรก็ถือว่าเป็นพี่ชายน้องสาวที่เกาะอยู่บนคานทองมาด้วยกันยายชิวพูดพลางหัวเราะเริงร่า อื้มได้อยู่อย่างนี้เรื่อยไปตราบจนชั่วชีวิตก็ดีนะพระชายาก็พูดขึ้นมาเช่นกัน หัวข้อนี้ไม่ควรลากยาวต่อไปอีกหากพูดไปย่อมเกิดความรู้สึกทรมานใจ เพราะการพูดถึงมันมีแต่จะเกิดความคิดไปถึงช่วงเวลาอันยาวนาน นางไม่กล้าคิดถึงเรื่องอนาคตหลังจากนี้ที่สุดแล้ว รอให้ฮองเฮากลับมา ค่อยตรวจร่างกายของเจ้าให้ละเอียดอีกครั้งเถอะ เจ้าต้องรักษาสุขภาพให้มากอยู่เคียงข้างข้าตลอดไปละพระชายาพูด ยายชิวพูดเบาๆว่าข้าจะพยายามเจ้ากะ คืนนี้ที่จวนอ๋องสู้เสียงดังอึกทึกคึกโครมมากแต่ตอนนี้กลับเงียบสนิท กลางดึกที่เงียบสงัดสองคนสามีภรรยายังไม่นอนหลับพวกเขาไปนั่งบนหลังคาของหอใจซิงมองดูดวงดาวที่พร่างพราวเต็มท้องฟ้า จู่ๆก็อยากเขียนกลอนสักบทพระชายาเอนกายลงข้างๆเขาแล้วพูดขึ้นมา หืออ๋องชินเฟิงอันเอียงหน้าไปมองนางเกรงว่าจู่ๆอันธพาลจะกลายเป็นคนรู้หนังสือไปเสียแล้ว พระชายาพยายามเค้นความรู้จนหมดไส้หมดพุงจนสุดท้ายก็ยอมแพ้ช่างเถอะเปลี่ยนเป็นอธิษฐาน อะไรสักอย่างแทนแล้วกันอธิษฐานว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ตุ๊บร่างขององครักษ์เงาดำในสภาพมองนเงินร่วงตกลงมาจากต้นไม้รู้อยู่แล้วเชียวว่าจะไปคาดหวังอะไรจากนางได้กันล่ะ ยิ่งเรื่องเขียนบทกลอนด้วยนะหรือ ยุคปัจจุบัน แม้ว่าลูกทั้งสองคนจะโทรกลับมาบอกว่าการสอบเอนทรานซ์ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากังวล พวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่แถมไม่รู้สึกว่ามีแรงกดดันอะไรมากมายนัก แต่เพราะบรรยากาศที่กังวลเคร่งเครียดในกลุ่มผู้ปกครองทั้งหลายก็ยังส่งผลให้พวกเขารู้สึกเครียดไปด้วยจนได้การประชุมผู้ปกครองครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการให้กำลังใจหรือสนับสนุนการเรียนรู้ใดๆแต่เพื่อให้ผู้ปกครองให้ความสนใจต่อสภาวะอารมณ์ของลูกๆอยู่เสมอเพื่อช่วยปลอบประโลมใจให้เด็กๆรู้จักผ่อนคลายลงบ้างภายใต้ความตึงเครียดอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรควรให้พวกเขาได้ทำตามใจเสียหน่อย โซฟูชูเองก็เครียดมากเช่นกัน เป็นการสอบที่สำคัญมากสองสนามเพราะตอนนั้นเขามีภาระที่ต้องแบกรับมากมายเขาจึงไม่มีหนทางปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลายลงได้เลยแม้แต่น้อยจนตอนนี้เขาอายุมากแล้วก็ยังไม่อาจลืมความรู้สึกในเวลานั้นแม้กระทั่งแค่เศษเสี้ยวเล็กๆน้อยๆลงได้ช่างเป็นอะไรที่หนักมากจริงๆเหมือนกับถูกภูเขาไทซานทั้งลูกกดทับอยู่บนร่างหนักหนาจนแทบหายใจไม่ออก จากประสบการณ์ของเขาเองเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ากดดันมากๆพอได้ด่าใครสักคนจะส่งผลให้ผ่อนคลายได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ด่าคนน่าด่าได้แต่จะด่าใครนี่สิคือปัญหา ที่นี่มีแต่คนในครอบครัวที่เป็นที่รักทั้งนั้น จะด่าใครก็ไม่ได้สักคน แต่โสฟูก็คือโสฟูจริงๆเขาคิดวิธีการขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วว่าจะพาทุกคนไปยืนเฝ้าที่ถนนเป็นกรณีพิเศษเมื่อเห็นใครขับรถฝ่าไฟแดงให้รีบหยุดไว้แล้วส่งต่อให้เด็กๆได้ด่าสักยก เด็กๆล้วนมีความสามารถและฉลาดหลักแหลมแต่จะให้พวกเขาด่าคนเรื่องนี้ยังไม่เคยลองทำมาก่อนเลย ผลสุดท้ายบรรดาคนที่ฝ่าไฟแดงต่างถูกเซียวเหยากงจับตัวมาได้แต่พากันตื่นตระหนกตกใจทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่พวกเขาเห็นเด็กที่กึ่งกึ่งโตแล้วสองคนมองดูพวกเขาด้วยท่าทางแปลกประหลาดในใจยิ่งตื่นตระหนกด้านหนึ่งก็พยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากเงื้อมมือของเซียวเหยากงช่วยด้วยโจรลักพาตัว มีคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาในสภาพที่ยังตัวสั่นงันงกฮัลโหลหนึ่งร้อยสิบเหรอครับ เบอร์หนึ่งร้อยสิบเป็นอะไรที่คุ้นเคยมากท่านชูอียองหน้าครุ่นคิดอยู่หนึ่งจากนั้นก็ตกใจจนหน้าถอดสีแย่แล้วเขาแจ้งความกับกรมปกครองแล้ว พวกเราที่นี่ไม่มีใครที่รู้จักอยู่ในกรมรีบไปเร็วเข้า สามยักษ์ใหญ่รีบเผ่นอย่างไวทิ้งองค์ชายน้อยทั้งสองเอาไว้ให้จ้องมองหน้ากันไปมาให้รีบไปเหรอไม่ดีมั้งคนเขาโทรเรียกตำรวจแล้วนะแต่ถ้าไม่ไปเรื่องนี้อาจถึงโรงเรียนได้เลยทีเดียว สารานุกรมเดินได้อย่างท่านฉู่ได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าหน้าแตกยับเยินเป็นครั้งแรกในชีวิตเป็นการแตกแบบหมอไม่รับเย็บอีกทั้งหลังจากทำแตกเสร็จก็ยังน่าสงสัยว่าจะหลบหนีไปไม่กลับมารับผิดชอบอีกด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ